บุคคลท่ามือเปล่า ท่าเลิกแถว ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ ท่าเลิกแถว เป็นท่าที่ใช้ในโอกาสเลิกจากการฝึกหรือปฏิบัติงานจะไม่มีการเรียกแถวอีกคำบอกเป็นคำบอกแบบรวดใช้คำบอกเลิกแถว การปฏิบัติเมื่อได้ยินคำบอก เลิกแถวให้ผู้ปฏิบัติทำท่ากึ่งขวาหัน จังหวะที่ 1จากนั้นให้ตบเท้าซ้ายไปข้างหน้าครึ่งก้าว น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าซ้ายเปิดส้นเท้าขวาพร้อมกระชับแขนทั้งสองข้าง ในลักษณะมือคว่ำกำหลวม ขึ้นมาบริเวณหน้าอกห่างจากลำตัวประมาณ1ฝ่ามือแล้ววิ่งออกจากแถวทันทีพร้อมเปล่งเสียงเอ้
เลิกแถว